ตึกนี้จะเป็นตึกที่ออฟฟิศอาจารย์ไหมคะ
ยังไม่ใช่ครับอันนี้เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมคือแสดงไว้ใช้แสดงงานของนักศึกษาด้วยแล้วก็บุคคลภายนอกด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์งาน
ค่ะ
paint ประติมากรรม และอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ เรียกว่าเป็นงานศิลปะทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเอามาแสดงในหอศิลป์อันนี้ได้
ใช่ครับ
นะคะ
เดี๋ยวจะพาหนูแหม่มไปดูข้างในมีงานนิทรรศการภาพถ่ายของนักศึกษาด้วย นะครับจะได้รู้ว่า
อ๋อ สไตล์การสอนของอาจารย์เป็นยังไง
เราสอนออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ในนี้
เชิญครับหนูแหม่มอันนี้จะเป็นงานเทศกาลภาพถ่ายของนักศึกษา เป็นทั้ง landscape ก็มีเป็นทั้งเรื่องราวของบุคคลต่างๆหรือเราจะเรียกว่า portrait ก็มี
ค่ะ
หรืองาน contemporary ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน
อันนี้คือ
อันนี้เม็ดแดงๆนี่คือ ผมให้ผู้ดูมาดูแล้วเขาให้คะแนนเหมือนคะแนนนางงาม
อ๋อ
อย่างอันนี้เห็นมันก็จะมีแต้มเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่อันนี้ก็จะมีหลายแต้ม
อันนี้ก็จะมีหลายแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็จะไม่มี
ครับนะอันนี้ก็เป็นงานค่อนข้างจะเป็นแนว concept
<laughs> อ
นะครับอันืนี้คือใช้ความคิดหน่อยในการดูรูปนะครับในงานเซตนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า
ม ค่ะ
ค่อนข้างที่ถ้าเกิดคุณทำประสบความสำเร็จเนี่ยคนอื่นเขา get งานคุณได้คุณเข้าใจงานคุณเขาก็จะมีแต้มอันนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีแต้มเลย
เขาอาจจะไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ
คนดูอาจจะยังไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นตัวนักศึกษาเองก็จะต้องไปปรับความคิดแล้วก็ปรับรูปแบบใหม่นะครับเป็นงานง่ายสำหรับตัวเขา
อ๋อ
ที่เขาจะได้เห็นว่า บางครั้งผมเองผมคอมเมนต์ไปหรืออาจารย์ผู้สอนคอมเมนต์หรือแม้แต่อาจารย์ที่ปรึกษา
ค่ะ
มันคือเรื่องของภายนอกจริงๆที่คุณควรจะต้องรู้เพราะคุณจะกำลังก้าวออกไปสู่ข้างนอกคุณทำงานเพื่อ service สังคมทั้งหมดนั้น
อื
คุณต้องรู้ว่าที่สังคมเขาต้องการนั้นต้องการอะไรจริงๆ
ม รูปแบบการสอนของอาจารย์กันเป็นยังไงคะ
คือเป็นการเรียนรู้ข้างนอก ด้วยตัวเองด้วยประการหนึ่งนะครับคือจุดประสงค์หลักเลยคือถ้าแบบคุณไม่เรียนรู้ด้วยตัวคุณเองเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่า มันเหมือนการท่องจำมันไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำคนนอกมาเพื่อให้เขาเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นมันเป็นการสร้างประสบการณ์เพื่อที่ให้เขาไปต่อยอดได้ไปเรื่อยๆว่าโลกภายนอกเขาจริงๆนั้นน่ะเขาอยู่กันยังไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่คุณอยู่แค่เพียงรั้วสีม่วงชมพูอันนี้ แล้วคุณจะอยู่รอดได้
อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดุไหมคะเวลาสอน
ดุมากครับ นักศึกษาทุกคนจะรู้ว่าผมดุแต่ใจดี
<laughs> ค่ะ
ถ้าเกิดเด็กเมเจอร์เนี่ยจะจำได้หมดเพราะต้องโทรตามด่า
<laughs>
ได้อย่างตรงตัวจริงๆเพราะ
คือจิกถึงตัวเลย
ถึงที่ครับ
<laughs>
ถึงพระแท่นบรรทมเลยอย่างเงี้ยแล้วถามว่าทำไมต้องจำได้ทุกคนผมกลัวว่าผมสร้างเด็กเมเจอร์มาแล้วอย่างเงี้ย ผมอยากที่จะให้เขาเป็นตัวแทนผมได้ นะผมบอกเขาแล้วว่าเขาจะต้องเป็นตัวแทนผม
ค่ะ
คุณได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กันแล้วเนี่ยวงการถ่ายภาพเนี่ยทุกคน รู้จักผมเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นความคาดหวังเขาต้องสูงอยู่แล้ว
ค่ะโจทย์ครั้งนี้อาจจะยากนิดนึงคุณผู้ชมค่ะอาจารย์กำลังจะมีการเรียนการสอน
วิชาหนึ่ง
โจทย์ค่ะวิชาหนึ่งนะคะต้องเป็นการถ่ายภาพ
เรามีนางแบบชื่อดังต้องบอกอย่างนี้เราต้องบอกมีนางแบบชื่อดัง
นางแบบชื่อดัง
ของประเทศไทยมา
ไปหาคำตอบว่านางแบบชื่อดังคนนี้เป็นใครกับงานที่ต้องบอกว่านักศึกษาครั้งนี้เห็นจริงๆเพราะงานยากมากค่ะ